เออโอ้ตายแล้ว <laughs> วิ่งนี้แหละโอ้ยหอมกลัวแล้วครับนี่เอ้า
วันนี้
ฮะ
วันนี้มีเพื่อนมาเล่นด้วย
ไม่ มีวันนี้มีเพื่อนครับผมมีทหารมาเนี่ยทหารไหนจัดการนี่จัดการหอมขี้ดื้อนี่ ยิงใจเลยเอา
เอาโอ้
เอา เอา พร้อมสู้พร้อมสู้พร้อมบวกแล้ว ตัด แม่นไหมนี่แม่นไหมนี่ ไหนยิงดูไปยิงไกลๆดู
นั่นนั่นเสียงครูเนาะ
ดูครับทางนู้นก็ยังคูครับ
อ่ะยังเชิงกันอยู่ เอาไปใกล้ๆไปใกล้ๆแล้วปู
เนี่ย
ปูถ่ายนี่อยู่เร็ว
ไปหอมโดนแล้วหอมโดนแล้ว อยู่หมัดแล้วอยู่หมัดแล้ว
เวียนหัวเวียนหัวเวียนหัวอ่ะน้องมาแล้วน้องมาแล้วอ่ะยิง
เอา เอา เอาทำไง <laughs> เอ้ยเอ้ยเออ เออเก่งดีนัก นี่ โอ้หูกลางนะครับ ไหนดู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 ใจกล้าใจกล้า
ลงเล่นก่อนลงเล่นก่อนมานี่มานี่มานี่มาเล่นกับน้องก่อนเด้อให้ปู่ถ่ายนี่ก่อนนะ
ดูจะสู้จะสู้ สู้เอา เสร็จ <laughs> เอาเออเอา
อ๋อ เอา
เอา
ยอม
ไม่ยอมนะครับผมไม่ยอมนะ เอาต่างคนต่างไม่ยอมกันเอา เอาอะดูกลางหูแล้วกลางหูแล้ว
เอายิง
เอา
ยิง
ดูคางนะครับ
ยิงไปทางโน้นยิงไปทางโน้น
นี่ เดี๋ยวหอมได้รู้เลยเอ้าไม่ใครก็ใครแล้วครับ เอ้าเออเออ
เอามาแล้ว
เอาอะ เอาอะแน่นหอมไม่กลัวแล้ว เอ้า เอ้า โอ้หูกลางอ่ะหูกลางเอ้า โอ้ ไม่รู้ ไม่รู้จะกลัวไม่รู้จะอยากเล่นครับดู โอ้ยเด็กดื้อครับผมเด็กดื้อเจอเด็กดื้อเอา
อ้าวเหนื่อย เหนื่อยแล้วเหรอ
เอาแบตหมดแล้วบ่ <laughs> ทานหมดแล้วบ่
นายเหนื่อยแล้วบ่
เอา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 ไปแล้วเอาเอา สู้ เอา เอาใครจะยอมใครเอา เฮ้ยเฮ้ยเอาเออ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 
ค่ะ
เออเอา
ครั้งที่ซื้อมา สองถังอ่ะ ยังยัดของใส่ไม่หมด
เอาใครจะยอมใครเอา ฮะดูอะ
จริง
หอมหอมหอมตักตักน้ำเป่าใส่เลยเป่าใส่ทหารเลยทหารไม่อาบน้ำบ่ ฮะดูไอแมงมุมไม่อาบน้ำเนี่ยครับ
ปลาไหลไม่อาบน้ำ
ใคร
ปลาไหลไม่อาบน้ำ
เอ๊ะอาบหรือยัง
ปลาไหลไม่อาบน้ำ
อ๋อไม่อาบน้ำ อยู่ดีแล้ว
ดีแล้วไม่เปลืองนะ
<laughs> ไม่เปลืองน้ำนะ โอ้ทางนู้นทางนู้นเพิ่มพลังนะครับผม เอ้ยเพิ่มพลังก่อนเลย นี่โดนแล้วหอมโดนแล้ว หอมจะกลัวหรือเปล่าเอ้าเอ้า
ยอมยอมยอม
<laughs> ย่องเออ
มาแล้ว
เออนั่นนั่นนั่นเห็นไหมไม่กลัวได้ไม่กลัวได้ ไม่กลัวได้ เออดูดูดูคุณแม่คุณแม่
แม่ดึงแม่ดึง
เออแม่ยายายา
อาเสีย
ในในเสียงในเสียงดิ ในเสียงดิ เออเพิ่มพลังก่อนครับเพิ่มพลังก่อน
เดินดีๆเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม มานี่มานี่มานี่มาหายาทางนี้มา เหยียบแก้วเด้อเหยียบเหยียบตะปูเด้อมานี่ แบนหมดแล้ว
อีอิ่มแล้วบ่ เพิ่มพลังก่อนครับผมเพิ่มพลัง โอ้ยยายดาวอยู่ข้างหลังนู่นครับยายยายดาวครับผมร้องเพราะอะไรเนาะนู่นครับ วันนี้ลมแรงครับผมลมแรงนะ ลมหนาวครับ อ๋อมาเล่นกับพี่กันมา
เอาไปแล้วเนาะ หากระนั่งของเด็กไปใช้มาไหนเลย
ไปไหน
ตัวอะไร
ได้ไรได้ไรเนี่ยได้ไร
อมยิ้มครับ
ไหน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 
อมยิ้มครับอมยิ้มโดนัท
จะทำยังไง
ฮะเป็นปูเลยเด้พ่ออิ๋วเป็นปูเลยเด้นี่
เฮ้ยอ่ะ <laughs>
ปูอิ๋วเลยเด้นี่
โอ้ยเทาเทาไปนาตัวสัน มีแต่ตา มีแต่ลุง มีแต่ปูเหรอบัดนี้
ปูแล้ว แม่ที่ต้มน้ำอุ่นให้อาบ
เอ้ยเป็นยังไง หืม กล้าสู้ครับว่า เฮ้ยทำตาเหลือกใส่ทำตาเหลือกใส่
นี่คึกคักเนาะมีเพื่อนมาเล่นด้วย
คึกคักคึกคักนานนาน นานๆมีเพื่อนมาเล่นครับดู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 นะ ไปแล้วดูเดี๋ยวพี่ไปแล้วนู่นทางนู่นนะ
กลับแล้วครับ กลับแล้วครับ
เฮ้ย
ไป
เอ้ยคุณแม่ ใช่ปะเออเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว นี่ เหงาอยู่คนเดียวแล้วทีนี้ เหงาแล้วบ่ เอาขนมไหม ยังเครียดอยู่ครับผมยังเครียดอยู่ เดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวเอาคืน
โอ้หนาว
โอ้คุณแม่ ยังกันยังแม่ หิวแล้วบอหิวแล้วบอครับผม ข้างนอกครับผม คุณยายยายยายพูนทรัพย์ครับผมยายพูนทรัพย์อยู่ยืนมองอะไรเนาะชะเง้อมองอะไรเนาะครับ ยายดาวเรืองอยู่ฝั่งนู้นครับ นู่นยายดาว กินยายังอร่อยอร่อยครับ โอ้ยยายยายมากินยาอ่อนบ่นี่ครับผมแต่ยาอ่อนๆมาครับผมดู ยายกินเหลือเลยครับผมอุดมสมบูรณ์นะครับ เหมือนแม่รักกับกล้วยหอมไม่มีเหลือครับผมนะ แม่รักเอาทุกอย่างครับผมกินทุกอย่างครับผมไม่มีเหลือ ไหนเติมน้ำแล้วบ่กินน้ำหรือยัง กินน้ำหรือยัง ไหนไหนเล่นน้ำโชว์เลย ไหน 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 ตักเป้าตักเป้าเยี่ย ครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ฝากกด subscribe ให้น้องกล้วยหอม Channel ด้วยครับผมได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ โอ้ยคุณแม่ขอ